สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ 15 ตุลาคม 2017 นะครับอยู่กับบาชุยทางอาร์เซนอลดีครับสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรอาร์เซนอลแล้วก็เหล่าบรรดานักเตะของอาร์เซนอลในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีข่าวร้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของอาการบาดเจ็บซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอาร์เซนอลก็มีปัญหามากพออยู่แล้วนะครับกับการที่ไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ดตั้งแต่เบรกทีมชาติรอบแรกนะครับอย่างที่เราได้ทราบกันไปแล้วก็ทำให้มาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยพลาดการลงสนามให้กับอาร์เซนอลมา7 นัดด้วยกันนะครับก็โชคดีว่ามิเกล อาร์เตต้าเนี่ยสามารถเอาตัวรอดจากช่วงเวลาเหล่านั้นได้นะครับลงเล่นกับทีมอย่างทอตแนมฮอตสเปอร์นะไปเยือนทอตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมก็สามารถเก็บ3แต้มออกมาได้นะครับทั้งที่ไม่มีทั้งมาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็ดีแคนไรซ์เนื่องจากว่าโอเดการ์ดเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บจากการเล่นให้กับทีมชาตินะครับส่วนไรซ์ก็โดนแบนนะครับจากการไปโดนใบเหลืองที่2แล้วก็เป็นใบแดงไล่ออกในเกมที่อาร์เซนอลเสมอกับไบรตันโฮปอัลเบียนนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามหลังจากนั้นเนี่ยเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับแต่ว่าได้ดีแคนไรซ์กลับมาก็เกือบจะเอาชนะได้นะครับโชคร้ายว่าทอร์ซาเนี่ยก็ไปโดนใบเหลืองที่2เหมือนกันนะครับทำให้อาร์เซนอลต้องเล่น10คนอยู่ ร่วมๆชั่วโมงเหมือนกันแล้วก็ยังดีที่สามารถเก็บ1แต้มออกมาได้นะครับก็ถือว่าไม่เสียหายมากนักเพียงแต่ว่ามันควรจะได้อะไรมากกว่านั้นนะครับจากผลงานที่เกิดขึ้นในช่วงที่เรายังเล่น11คนเท่ากันเข้าสู่เบรกทีมชาติรอบที่2นะครับอาร์เซนอลก็ต้องมาเสียบุกโยซาก้าไปอีกคนหนึ่งนะครับจากการได้รับอาการบาดเจ็บในเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเป็น hamstring นะครับบุโยซาก้าเดินออกจากสนามมือกุมไปที่แถวแถว hamstring ด้านขวาผลการสแกนก็ยังไม่ออกมาชัดเจนนะครับว่าเจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าผู้จัดการทีมชาติอังกฤษอย่างลีคานสลีย์ได้อัปเดตอาการบาดเจ็บของบูโยซาก้าให้แฟนบอลอาร์เซนอลได้สบายใจประมาณหนึ่งนะครับว่าไม่น่ามีอะไรที่จะทำให้เขาต้องพักนานนะครับเผลอๆอาจจะผ่านความฟิตลงเล่นกับบอร์นมัธก็ได้แต่ว่าเขาต้องการให้นักเตะรายนี้เนี่ยได้กลับไปตรวจเช็คอาการให้ละเอียดกับทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับส่วน ยูเรนทิมเบอร์เนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แฟนบอลน่าจะอยากให้กลับมาลงสนามให้ได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามในรายของทาเคโรโทมิยาสุเนี่ยถึงแม้ว่านัดล่าสุดจะได้ลงเล่นไปพอสมควรนะครับแต่ก็มีข่าวจากทีมทอล์กนะครับรายงานว่าแหล่งข่าวของพวกเขาเนี่ยระบุว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างจะกังวลกับอาการบาดเจ็บซ้ำของทาเคโรโทมิยาสุนะครับซึ่งอาจจะทำให้เขาต้องพักไปอีกราวๆ1เดือนนะเรื่องนี้ก็เดี๋ยวรอยืนยันกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็หวังว่าเบนไวท์จะสามารถเป็นตัวเลือกให้กับมิเกล อาร์เตต้าได้นะครับแฟนบอลก็เดี๋ยวรออัปเดตจากมิเกล อาร์เตต้าในงานแถลงข่าวก่อนเกมที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนบอร์นมัธใน ค่ำคืนวันเสาร์นี้นะครับนอกจากนี้นะครับอาร์เซนอลก็ยังได้รับข่าวร้ายเพิ่มเติมจากทางทีมชาติบราซิลนะครับที่แถลงว่าทางกาเบรียล มาร์ติเนลลี่เนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บแล้วก็อาจจะไม่สามารถลงเล่นกับเปรูได้นะครับในเช้าวันพุธที่ 16 ซึ่งเป็นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับนัดที่ 2 ในเบรกนี้ก่อนที่นักเตะเนี่ยจะต้องกลับมาสู่สโมสรนะครับในช่วงนี้กาเบรียล มาร์ติเนลลี่เนี่ยก็อยู่ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์ประจำทีมชาติบราซิลนะครับแต่ว่าตามข่าวเนี่ยทีมแพทย์จากอาร์เซนอลก็ได้ติดต่อไปยังทางแคมป์ทีมชาติบราซิลนะครับเพื่อรับทราบข้อมูลแล้วก็จะได้วางแผนในการดูแลรักษากันต่อไปนะครับแฟนบอลอาร์เซนอลก็อาจจะไม่ต้องกังวลมากนักนะครับตามรายงานเนี่ยบอกว่าเป็นอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ยังไงก็ตามเชื่อว่าทั้งบูกาโยซาก้าแล้วก็กาเบรียล มาร์ติเนลลี่เนี่ยไม่น่าจะได้รับโอกาสลงเล่นกับเกมที่อาร์เซนอลบุกไปเยือน Vitality Stadium ของบอร์นมัธนะครับซึ่งโอกาสก็น่าจะตกเป็นของนักเตะอย่าง ราฮิม สเตอร์ลิงนะครับหนึ่งคนแน่ๆที่น่าจะได้ลงเล่นไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งถ้าหากว่าบูกาโยซาก้าฟิตพอที่จะลงเล่นแล้วมิเกล อาร์เตต้าตัดสินใจที่จะเสี่ยงใช้งานปีกทีมชาติอังกฤษรายนี้นะครับก็จะทำให้ราฮิม สเตอร์ลิงเนี่ยอาจจะต้องไปเล่นเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับแทนที่กาเบรียล มาร์ติเนลลี่แต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังมีเลนโดรทรอสซาอีกคนหนึ่งที่สามารถจะเล่นในตำแหน่งนั้นได้โดย ในแผงมิดฟิลด์เนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสของอีธาน เนเวอรี่นะครับได้ลงทำหน้าที่ร่วมกับมิเกลเมริโนแล้วก็ดีแคนไรส์ส่วนโทมัสปาเตเนี่ยก็อาจจะ ต้องขยับไปเล่นแบ็คขวานะถ้าหากว่าเบนไวท์แล้วก็ยูเรนทิมเบอร์ยังไม่พร้อมที่จะกลับมาลงสนามแต่ว่ายังไงก็ตามปาเตเองก็มีอาการป่วยนะครับผ่านมาราวๆ2สัปดาห์แต่ก็เชื่อว่าน่าจะดีขึ้นแล้วก็สามารถลงสนามได้ ในขณะที่ถ้าหากว่าเบนไวท์สามารถกลับมาลงสนามได้แล้วก็อาจจะทำให้โทมัสปาเตมีโอกาสได้เล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 ในนัดที่จะเจอกับบอร์นมัธอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากเจอบอร์นมัธแล้วเนี่ยอาร์เซนอลมีโปรแกรมที่หนักมากๆนะครับต้องเล่นกับชัคตาร์โดเนตในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไหนจะต้องเจอกับลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลแล้วก็มีเชลซีอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอกับบอร์นมัธเนี่ยก็เป็นโอกาสที่มิเกล อาร์เตต้าจะได้ ให้นักเตะอย่างดีแคนไรส์เนี่ยได้พักฟื้นร่างกายบ้างนะครับหลังจากที่ต้องกรำศึกหนักนะครับในช่วงเบรกทีมชาติลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษทั้ง2นัดก็อยู่เต็มเวลานะครับล่าสุดก็ทำประตูฟินแลนด์ได้ด้วยนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีในขณะที่ กาเบรียล เชซุสนะครับถึงแม้ว่าจะ ไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรแต่ว่าฟอร์มช่วงนี้ของเจ้าตัวก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของสภาพร่างกายกาเบรียล เชซุสก็ควรได้ลงสนามนะก่อนนักเตะอย่าง เลนโดรทรอสซาซึ่งก็กรำศึกหนักมาเหมือนกันนะครับ2นัด นัดแรกที่ลงเล่นกับอิตาลีเนี่ยก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับยิง1จ่าย1ในขณะที่เจอกับฝรั่งเศสของวิลเลียมซาลิบาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่แย่กว่าก็จะเป็นฟอร์มของ วิลเลียมซาลิบานะครับถึงขนาดว่าสื่อในประเทศของตัวเองเนี่ยให้คะแนนระดับ3เต็ม10 5เต็ม10อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวไปทำเสียจุดโทษด้วยแล้วก็ถึงแม้ว่าทีมจะสามารถคว้าชัยชนะได้แต่ว่าฟอร์มส่วนตัวในนัดล่าสุดเนี่ยถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานเยอะนะครับก็หวังว่าเจ้าตัวจะมุ่งมั่นในการแสดงให้แฟนบอลได้เห็นนะว่ากับอาร์เซนอลแล้วเนี่ยเขายังคงเป็นเสาหลักในแดนหลังได้อย่างมั่นคงนะครับช่วงนี้ก็มีข่าวรายงานจากทีมทอล์กนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็เตรียมที่จะปรับปรุงสัญญานะครับของเจ้าตัวที่จริงๆแล้วก็เพิ่งเซ็นไปเมื่อปีที่แล้ว โดยมีสัญญายาวกับอาร์เซนอลถึงปี 2027 แต่ก็ด้วยความที่เรอัลมาดริดเนี่ยต้องการที่จะได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมอาร์เซนอลก็อาจจะขยับตัวนะครับทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าวิลเลียมซาลิบาจะยังคงอยู่กับทีมไปอีกนานนะครับเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังเรื่องยาวนะครับคงไม่จบในเร็วๆนี้เชื่อว่าวิลเลียมซาลิบา ก็ยังคงโฟกัสกับการทำหน้าที่ให้กับอาร์เซนอลนะครับถึงแม้ว่าจะมีความสนใจจากยักษ์ใหญ่จากสเปนแล้วก็รวมถึงปารีสแซงต์แชร์แมงอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ในลีกเอิงก็ด้วยนะครับส่วนโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติที่เหลืออยู่นะครับก็ ยังคงมีโปแลนด์ของยาคุบคิวออนะครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโครเอเชีย ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกคืนนี้นะครับแข่งขันกันในเวลา 1:45 น.นอกจากนั้นก็มีสเปนของดาบิดรายาแล้วก็มิเกลเมริโนที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซอร์เบีย ที่เหลือก็ในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกก็ไม่มีนักเตะอาร์เซนอลลงทำการแข่งขันแล้วนะครับจะมีก็เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนอเมริกาใต้บราซิลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเปรูแข่งขันกันในเช้าวันพุธที่16ตุลาคมนะครับเวลา 7:45 น.ก็ก่อนที่เราจะกลับไปโฟกัสกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็ให้โอกาสฟุตบอลทีมชาติอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ